สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Sek Food ก็จะมาทำน้ำตะไคร้ใบเตยกันค่ะ ก็ทำง่ายๆกันเลยสรรพคุณมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะใช้เป็นใบเตยหอมนะคะ ประมาณสามกรัมค่ะ แล้วก็กำแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลยนะคะแบบนี้เรากำกำมือของเรานะคะ ประมาณสามกรัมนะคะ สามกรัมหรือสี่กรัมก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมีตะไคร้ที่เราทุบเรียบร้อยนะคะ หั่นเป็นท่อนแบบนี้นะคะ อยู่ที่สิบต้นค่ะ อันนี้เราก็หั่นเป็นท่อนเหมือนกันค่ะใบเตยนะคะแล้วก็จะมีน้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายนี้เราจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ตามชอบเลยค่ะ และก็จะมี เกลือป่นค่ะ อยู่ที่ครึ่งช้อนชานะคะ น้ำตาลทรายก็ความหวานก็ตามชอบเลย วันนี้แอดใส่อยู่ประมาณหนึ่งถ้วยค่ะ หนึ่งถ้วยตวงของเรานะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปต้มกันเลยค่ะ ค่ะจากนั้นค่ะเราก็จะใส่น้ำลงไปค่ะในหม้อเลยนะเราจะใช้ประมาณ สี่ถึงห้า ลิตรนะคะ อันนี้เราก็จะใส่ประมาณสี่ลิตรก่อนค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะต้มน้ำให้เดือดค่ะ ค่ะพอน้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะเราก็จะใส่ตะไคร้ลงไปค่ะ ตะไคร้นะคะเราก็บุ เล็กน้อยค่ะ เพื่อที่ให้มีกลิ่นหอมของตะไคร้นะคะ น้ำมันของตะไคร้จะระเหย เข้ามาค่ะ ใบเตยหั่นท่อนค่ะ ใส่ลงไปเลย จากนั้นนะคะเราก็จะต้มใบเตยและตะไคร้นะคะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ จนน้ำของตะไคร้ใบเตยนะคะ มีสีเขียวและมีกลิ่นหอมตามที่เราต้องการเลยค่ะ อันนี้เราก็จะต้มต่อไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ ตอนนี้น้ำของเรานะคะ ก็สีเขียวตามต้องการแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตักเอา พวกใบเตยแล้วก็ตะไคร้ออกให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ช้อนออก เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปกรองด้วยผ้าขาวบางหรือว่ากระชอนตาถี่ได้นะคะ อันนี้เราก็ตักออกให้หมดเลยค่ะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ หอมตะไคร้ หอมใบเตยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมากรองด้วยกระชอนตาถี่นะคะ หรือว่ามีผ้าขาวบางก็ใช้ผ้าขาวบางก็ได้ค่ะ เราจะเอาพวกตะกอนต่างๆออกให้หมดนะคะ โอเค จากนั้นนะคะ เราก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายขาวค่ะ หรือจะเป็นน้ำตาลทรายที่ไม่ฟอกสีก็ได้ค่ะ ตามชอบเลยนะคะ ความหวานก็คือตามชอบเลยนะคะ อันนี้อาจจะใส่อยู่ที่หนึ่งถ้วยตวงค่ะ เราจะตัดเค็มเล็กน้อยค่ะ ด้วยเกลือป่นครึ่งช้อนชาค่ะ คนให้น้ำตาลทรายและเกลือละลายให้หมดค่ะ น้ำตาลแล้วก็ใส่ช่วงน้ำที่ยังร้อนอยู่นะคะ พอน้ำตาลทรายละลายหมดแล้ว เกลือละลายหมดแล้วนะคะ เราก็จะพัก ให้มันเย็นลงนะคะ แล้วก็นำบรรจุใส่ขวด หรือว่า ใส่ภาชนะต่างๆนะคะ ไว้แช่ตู้เย็นไว้ทานเย็นๆชื่นใจค่ะ ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ น้ำตะไคร้ใบเตยของเรานะคะ ก็ ทำง่ายๆกันเลยนะอันนี้นะคะเราก็จะพักให้เย็นก่อน แล้วก็นำบรรจุใส่ขวดใส่ภาชนะต่างๆ ไว้แช่ตู้เย็นไว้ทานเย็นๆชื่นใจค่ะ ก็ไม่ยากเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ